อัตตาหิปรมังปิโยโหติติ ขอถวายความเคารพเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยัง สิรินทโรด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอแสดงความนับถือพระวชิรวรคุณตลอดถึงสาธมิก และเหล่ากอสมณะคือสามเณรและญาติโยมผู้มีเกียรติมีบุญทั้งหลายณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงธรรมปฏิสันถาร ซึ่งได้แสดงแทนคุณ พระคุณเจ้าอาจารย์แมนไม่ได้มาวันนี้ เป็นลำดับต่อไป ในอุเทศบทที่ตั้งไว้ว่าอัตหิปรมังปิโย แปลว่าตนนั่นแหละตนเป็นที่รักอย่างยิ่ง บทกลอนสุนทรภู่กวีเอก ของไทยและกวีเอกของโลก บทหนึ่งว่า เจ้าของตาลรักหวาน ขึ้นปีนต้น ระวังตนตีนมือ ระมัดมั่น เหมือนคบคนคำหวานรำคาญครัน ถ้าพลั้งพลันเจ็บอกเหมือนตกตาล ญาติโยมผู้มีเกียรติมีบุญทั้งหลาย ความรักทั่วไปของบุคคล นั้นมีหลายหลากมากมายเช่นรักพ่อแม่รักบุตรธิดาสามีภรรยาเป็นต้น เรามีความรักตน อย่างยิ่งยวด เมื่อรู้ว่าตนเป็นที่รักอย่างยิ่งสิ่งสำคัญเราต้องฝึกฝนอบรมและพัฒนาตน สมดังพุทธพจน์บทหนึ่งที่ว่า ทันโตเสโถมนุษย์เสสุแปลว่าในหมู่มนุษย์ทั้งหลายผู้ที่ฝึกตนเท่านั้นประเสริฐที่สุด เพราะสามารถหลุดพ้นจากกิเลสตัณหา นั่นก็คืออัตภาพ ของชีวิตที่มีกำไร เข้าถึงอุดมคติสูงสุดขั้นปรมัตถประโยชน์ที่พระพุทธองค์ทรงดำเนินเป็นแบบอย่าง สิ่งที่เราชาวพุทธควรดำเนินเดินตามรอยพระยุคลบาทพระศาสดาก็คือกายวาจาใจที่มีอยู่ในตัวตนอันเป็นที่รักของเรา กายให้มีศีล วาจาให้มีวินัย ใจต้องมีธรรมะคือสมาธิธรรมกายของเราจะมีคุณค่าต้องมีศีลเป็นเครื่องประดับ วาจาจะศักดิ์สิทธิ์เพราะมีประจักษ์พยานคือคำสัตย์ จิตใจจะมีประโยชน์เพราะมีสมาธิธรรมสู่ปัญญาวิมุตติธรรมฉะนั้นถ้าบุคคลปรารถนาจะให้ตนเป็นที่รักเป็นที่เคารพของผู้อื่นจึงควรให้ทาน ดัง บาลีที่ว่าทะทานังปิโยโหติ แปลว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก จึงควรให้ทานรักษาศีลเพราะผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของคนทั่วไป ศีลเป็นเครื่องควบคุมกายวาจาให้ปกติเรียบร้อยดีงาม จึงได้นามตามพระบาลีว่าสีลังโลเกอนุตรังแปลว่าศีลเป็นเยี่ยมในโลก ส่วนความรู้รอบตัวในวิชาการต่างๆในด้านวิทยาศาสตร์พุทธศาสตร์ก็เป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญก็จริง แต่ถ้าไม่มีศีลเป็นเครื่องควบคุมกายวาจาแล้ว ย่อมไม่สามารถที่จะทำให้ผู้ สูงส่งเป็นผู้สูงส่งได้เลยเพราะศีลเป็นพื้นฐานเป็นเบื้องต้น ของความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เป็นรากแก้วของพระศาสนา ศีลห้าเป็นหลักประกันคุณภาพ ชีวิต จากปุถุชนสู่ความเป็นมนุษย์ คือศีลห้าข้อที่หนึ่งประกันชีวิต ข้อที่สองประกันทรัพย์สินเงินทองข้อที่สามประกันครอบครัวและข้อที่สี่ประกันสังคมข้อที่ห้าประกันสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอเป็นต้น อันหนึ่งความรักตนตามบทเทศบทที่ยกไว้ในเบื้องต้นนั้นว่าตนแลเป็นที่รักอย่างยิ่งนั้นจึงเป็นคำกล่าวที่เตือนจิตสกิดใจได้เป็นอย่างดีมิใช่เราประมาทขาดสติสมดังภาษิตที่ว่าอัตนาโจทยัตตานัง แปลว่าจงเตือนตนด้วยตนเองดังบทกวีที่ว่าจงเตือนตนของตนให้พ้นผิดตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือนตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือน ตนเลอะเลือนตนแช่เชือนเตือนตนให้พ้นภัย <coughs> ศีลข้อที่สี่มุสาวาทาเวรมณีควรสำรวมวาจาด้วยสัจธรรม ดังพุทธพจน์ที่ว่าสัจจังเวอมตาวาจาแปลว่าคำสัตย์แลเป็นวาจาที่ไม่ตายพูดแล้วทำให้คนเชื่อนอกจากนี้จะต้องพูดคำที่ไพเราะอ่อนหวานพูดแล้วทำให้คนชอบคนชมพูดคำที่สุภาพพูดแล้วทำให้คนช่วยเหลือเกื้อกูลพูดให้ถูกกาลเทศะว่าควรพูดเวลาไหน อย่าพูดให้เกินเวลา จงพูดเท่าที่จำเป็นเพราะการพูดเยอะมากพูดมากย่อมมีโอกาสผิดพลาดขาดเกิน พูดสั้นๆเข้าใจง่ายๆแต่นำไปใช้ได้ผลจริงดีกว่า อย่าพูดเกินเวลาที่เจ้าภาพกำหนดเช่นความดีของคนอื่นแม้ไม่มีใครถามเราก็ควรพูดให้เกียรติชื่นชมยินดีเพราะความดีย่อมประดับโลกให้สวยสดงดงามแต่ ความไม่ดีความชั่ว ของคนอื่น ถ้าไม่มีใครถาม เราก็ไม่ควรพูดนี่คือวาจา สุดท้ายจะมีใจสุดท้ายใจจะมีประโยชน์ก็ต้องลงมือปฏิบัติธรรมนั่นก็คือสมาธิธรรม ปฏิบัติสมาธิธรรมให้สม่ำเสมอต่อเนื่องเพื่อสร้างพลังจิตให้เข้มแข็งเพราะใจเป็นสิ่งที่อยู่ภายในใจเป็นนามธรรมแต่สำคัญที่สุดเพราะเป็นใหญ่กว่ากายดังพระบาลีในธรรมบทภาคหนึ่งว่ามโนปุพังขมาธรรมาเป็นต้นธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจ ความรักมีสองแบบ ความรักใคร่ในเรื่องกามราคะและความรักแบบเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาในพรหมวิหารสี่ ในทางโลกนิยมคำว่าค่าของความรักสูงส่งยิ่งนักเนื้อเงินตราทุกๆสกุลอย่างนี้เป็นต้นในทางธรรมะนิยมคำว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกมีผู้รู้เปรียบเทียบระหว่างความรักใคร่กับความรักเมตตา ความรักใคร่ปรารถนาอยู่ใกล้ชิดหากเกิดกับใครก็จะผลักดันให้ ไขว่คว้าแสวงหาความรักใคร่ครั้นได้อยู่ใกล้ชิดก็สมหวังสุขสมอารมณ์ปอง แต่ครั้นพลาดหวังก็กลับกลายเป็นความทุกข์ระทมความโกรธความเกลียดก็ตามมาตรงนี้ชี้ให้เห็นว่าความรักใคร่จึงออกไปในออกมาจากกิเลสเป็นกิเลสล้วนๆต่างจากเมตตาในพรหมวิหารสี่ที่ออกมาจากธรรมะเป็นธรรมะออกมา คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาในพรหมวิหารสี่ซึ่งเป็นธรรม ของผู้ปกครองนอกจากนั้นความรักใคร่ยังเกิดการแบ่งแยกสมมติว่าเด็ก สองคน ที่มายืนต่อหน้าเรา คนหนึ่งหน้าตาดีหน้าตาน่ารักอีกคนหนึ่งหน้าตาขี้ริ้วขี้เร ความรักใคร่ จะเข้าไปอุ้มเด็กที่น่ารักขึ้นมาไม่ปรารถนาอุ้มเด็กที่หน้าตาน่าเกลียดขี้ขี้ขี้เร และเกิดความรังเกียจแต่ เมตตาความรักแบบเมตตา จะมองเด็กทั้งสองเท่าเทียมกันคือเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันไม่รังเกียจเดียดฉันความรักจึงไม่อาจอยู่กึ่งกลาง กึ่งกลางวางจิตเป็นหนึ่งตั้งอยู่ในความยุติธรรมได้ ซ้ำร้ายกลายเป็น ฉันทาคติลำเอียงเพราะรักใคร่แต่เมตตาธรรมจะดำเนินไปด้วยความราบเรียบอยู่กึ่งกลางวางจิตเป็นหนึ่งตั้งอยู่ในความยุติธรรมไม่ลำเอียงคืออุเบกขาธรรมวางเป็นกลางสามารถปล่อยวางได้พระพุทธศาสนาจึงสนับสนุนเมตตาธรรมมากกว่าความรักใคร่เพราะความรักใคร่มีความสุขในเบื้องต้นเท่านั้นนะโยมแต่มีปัญหาในท่ามกลางและมีความทุกข์ในที่สุดความรักใคร่จึงออกมาจากกิเลสเพราะกิเลส มาจากกิเลส ต่างจากเมตตาที่ออกมาจากธรรมะเป็นธรรมะ มาจากกรุณามุทิตาอุเบกขา ในปิยสูตร รักตนในปิยสูตรคือรักอื่นเสมอด้วยตนย่อมไม่มีนั่นเอง ความรักใคร่ ความรักใดในล่า หรือจะมาเทียบความรักตน คนที่พูดว่าฉันรักเธอเท่าฟ้านั่นไม่จริงไม่จริงรักใดก็ไม่เท่ารักตนเราโยม เมื่อรักตนมากกว่ารักใครๆก็ควรตั้งตนไว้ชอบประกอบแต่กรรมดีที่ตน ทำตน ประกอบประสบความสุขสำเร็จจึงจะถูกต้องสัญชาตญาณเดิมๆของสัตว์ทั้งหลายในโลก คือรักตัวกลัวตายทางนั้นแหละโยมแม้แต่มนุษย์ก็รักตัวกลัวตายเหมือนสัตว์ทั้งหลายในโลกใบนี้มนุษย์จะแสดงออกในทางเห็นแก่ตัวสนองความอยากสนองความอยากอย่างหิวกระหายถ้าขาดการควบคุมไม่มีการ control ซึ่งน่ากลัวน่ากลัวกว่าสัตว์เดรัจฉานที่แสดงความตามสัญชาตญาณ ต้องการเพียงอยู่รอดปลอดภัยความเห็นแก่ตัวนั้นมองว่ามาจากสัญชาตญาณเดิมของมนุษย์มนุษย์ทุกคนล้วนเห็นแก่ตัว ด้วยกันทั้งนั้นถ้ายังขาดคุณธรรมถ้ายังไม่ได้ปฏิบัติธรรมมนุษย์ส่วนมากจะเห็นแก่ตัว จะมากหรือน้อยเท่านั้นที่ต่างกันก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่น่ากล่าวโทษใดๆแต่แท้ที่จริงความเห็นแก่ตัวนั่นแหละคือตัวร้ายที่ก่อความเดือดร้อนให้แก่สังคมมนุษย์ไปทั่วทุกหย่อมหญ้าไปทั่วทุกหัวระแหงความเห็นแก่ตัวเป็นบ่อกเกิดของความชั่วร้ายซึ่งนำภัยพิบัติมาสู่มวลมนุษย์ หลวงพ่อ พระธรรมโกษาจารย์พุทธทาส อินทรปัญโย ท่านเคยกล่าวอยู่เสมอว่าตัวกูของกูนั่นเอง ดังได้กล่าวแล้วว่าสัตว์เดรัจฉานแสดงออกตามสัญชาตญาณแต่มนุษย์เหนือกว่าสัตว์เดรัจฉานตรงที่ปัญญาสามารถควบคุมและปรับเปลี่ยนสัญชาตญาณได้ หนึ่งรักตัว ปรับให้รักเพื่อนมนุษย์ปลูกสำนึกเรื่องการเสียสละ สองกลัวตาย ปรับให้ละอายชั่วกลัวบาปประกรรม ไม่กล้าทำชั่วก่อความเดือดร้อนให้แก่ใครๆรักตัวกลัวตาย จึงจะประกอบด้วยธรรมะ นำประโยชน์สุขมาให้แก่ตนและคนรอบข้างตลอดถึงสังคม ความรักที่ไม่เห็นแก่ตัวคือความรักแท้คนที่ไม่เห็นแก่ตัวคือความรักตนสมดังอุเทศบทที่ตั้งไว้ในเบื้องต้นนั้นว่าอัตตหิปรมังปิโยแปลว่าตนแลเป็นที่รักอย่างยิ่งการแสดงธรรมปฏิสันถารในวันนี้ก็เห็นว่าสมสมัยได้เวลาแล้วขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดี ยังมีกับท่านผู้ฟังทั้งหลายทั้งคฤหัสถ์บรรพชิตตลอดถึงสมณเณรทุกรูปทุกท่านทุกคนนั้นเถิดเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ